สวัสดีกลุ่มอัศวีทุกท่าน พบกับผม แอมมี่ Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาลุยหอคอยแอโร่ชั้นที่ ยี่สิบห้า กัน ชั้นที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ผมลองเข้าไปดูแล้ว แล้วก็อ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นชั้นที่มีโกเลมสองสี สีขาวดำนะ ถ้าใครจำชั้นที่ สิบเอ็ด ในซีซั่นหนึ่งได้เนี่ย มันก็จะ เป็นตัวนั้นแหละ มันก็มีอยู่ตัว มันก็มีอยู่แค่สองตัวนั้นแหละ มันก็จะเป็นด่านโกเลมหุ่นขาวหุ่นดำนะ ที่เราจะต้องใช้ทีม ทีมขาว ไปตีหุ่นดำหรือต้องใช้ทีมดำไปตีหุ่นขาว ซึ่ง มันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าจะจบภายในห้า turn น่ะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน symbol นิดหน่อย ผมรู้สึกว่ามัน มันมีเรื่องสถานะผิดปกติมาด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมเป็นห่วงมากๆ เราจะใส่ เราจะใส่ไอ้นี่แทนไอ้ปาร์ตี้น้ำชา น่าจะได้อยู่ น่าจะช่วยได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายเงื่อนไขในการผ่านสามดาวให้ฟังก่อนนะ สามดาวเนี่ยมันมัน เงื่อนไขด่านมันมีอะไรแปลกๆด้วยนะ คือ โอเค เรามาดูกัน เขาบอกว่าต้องมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุดิน ลงเข้าต่อสู้ได้ก็ จริงๆไม่จำเป็นต้องครบสี่ธาตุก็ได้นะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขในการผ่านสามดาวนะ ต้องผ่านโดยไม่มีคนตายนะครับ ต้องผ่านโดยมีสมาชิกธาตุดินสามตัวละครนะ ผ่านด่านภายในห้า turn ซึ่ง ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยผมว่าอาจจะยากไปหน่อย แต่ว่าผมพอมีทิปอยู่บ้าง เป็นไกด์แล้วกัน ก็คีย์หลักของเราก็คือตัวนี้ฮะ ก็จะเป็นโลเกีย อี เอ็กซ์ นั่นเอง ก็เป็นตัวละครตัวเดียวที่จะตีหุ่นขาวดำได้ นะครับ ถามว่าใช้ลิลิปะลิโมได้ไหม มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า status มันน้อยไปนะ status อี พี ที่สอง มันยังเป็น status อี พี ที่หนึ่งอ่ะ มันก็เลยยังดูน้อยไป แล้วก็ที่เหลือพวกเคมเบล โปโปนา แอสเทีย อี เอ็กซ์ เนี่ย เราจะเอามา support โลเกียนะ มันจะประมาณนี้ ไปลุยกันต่อเลยนะ ตัว โปโปนาเนี่ย เราจะเอามาทำให้เกาะแตกบ่อยๆ แล้วก็เคมเบลเหมือนกันนะ เคมเบลก็จะมีเกาะแตกชนะท่า ซึ่งจะทำให้โลเกียยิงแรงขึ้นนะ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะ โจมตีเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมผมต้องจัดทีมแบบนี้นะ อ่า ก่อนอื่นเลย หุ่นสีขาวเนี่ยจะชื่อมากิน่าอันบุสนะ ส่วนหุ่นสีดำชื่อมากิน่าอาเทลนะ ทีนี้เรามาดูอันบุสก่อน อันบุสเนี่ยมันจะมีโจมตีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม เอ้ยไม่ใช่ขออภัย เป็นโล่ลดความเสียหายธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็โจมตีธาตุดินแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ โล่สีขาว โล่การฝ่ายรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูอาเทลหรือหุ่นสีดำ หุ่นสีดำเนี่ยมันก็จะมีโล่กันฝ่ายขาวก็คือลด damage จากฝ่ายขาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเหมือนกันหมดก็คือมีโล่ลดความเสียหายธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีธาตุดินแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สรุปง่ายๆคือ คุณต้องใช้ตัวละครธาตุดิน ที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็คือไม่ได้อยู่สีขาวสีดำเลย สรุปง่ายๆก็ต้องใช้ natural นั่นแหละ แล้วก็โลเกียคือคำตอบของคุณนะ ต้องเป็นโลเกีย อี เอ็กซ์ นะ ถ้าเป็นโลเกียปกติมันจะเป็นธาตุไฟ ก็เดี๋ยวเราจะลองโจมตีไปก่อน ให้โลเกียใช้ skill หนึ่ง แอทเทีย skill หนึ่ง โปโปน่าโจมตีธรรมดาไป เคมเบลโจมตีธรรมดาไป การโจมตีธรรมดาของหุ่นพวกนี้มันมีโอกาสติดสถานะผิดปกติด้วย ก็ต้องระวังเรื่องนี้ ต่อมาเนี่ยเราจะใช้ ถ้าไม่ตาย แล้วก็ให้ที่เหลือเนี่ย เอ่อ ใช้โจมตีหุ่นสีขาวไปก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายของแอทเทียไปก่อน อันนี้ถือว่าพลาดนะ เพราะว่า โปโปน่าโดนติดมึนน่ะ อันนี้แย่ แต่คิดว่าไหวอยู่ ข้ามแล้วกัน
奏でましょう。戦いの戦イドラチャンネルアニバーサリー。
めでたいの、いきます。祝セカンド
น่าจะจบไม่ได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เทิร์นหน้าน่าจะจบได้อยู่ เหลือเฟือ
チャンネルアニバーサリー。
โอเค
死ぬかと思った。
แล้วก็ใช้ ใช้ทำให้ตายของโปโปน่าก็ได้มั้ง ไม่เป็นไร เรียบร้อย ผ่านด่านเฉย ก็มันก็จะประมาณเนี้ย คือ โป เอาจริงๆโปโปน่ามันเข้าข้างโกงเลยนะ <laughs> ใช้โลเกียในการต่อ damage นั่นแหละ ส่วนใหญ่นะ คือโลเกียมันตีเข้าใช่ไหมล่ะ ก็จะประมาณนั้น ส่วนโปโปน่ามีหน้าที่สแปมการโจมตี แล้วก็ทำเกราะแตก ที่มันตีแรงขึ้นเพราะว่าตัวเคมเบลด้วย เคมเบลมันมี skill ทำให้เกราะแตกชนะธาตุได้ ก็คือจะโดนตีแรงขึ้นไปอีก ก็จะประมาณนี้ ก็ผ่านด่านภายในห้า turn พอดีเป๊ะเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวผมดูชั้นที่ยี่สิบหกแถมหน่อยแล้วกัน รู้สึกมันจบเร็วไปอ่ะ ชั้นที่ยี่สิบหกมีการบอกว่าต้องเป็นคาออสเหรอ คาออส แล้วก็ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็มีฮิวเด้งด้วย ผ่านด่านภายในสิบสอง turn ต้องใช้นั่นหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นด่านนั้นแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไว้ลุยใน turn ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ